วันนี้พวกผมจะมาทำขนมที่เรียกว่าชูเฟ่นะครับ ขั้นตอนแรกคือการเตรียมส่วนผสม ส่วนผสมก็มี หนึ่งช็อกโกแลตนะครับ ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม สองก็
สองสี่
แป้งสาลีอเนกประสงค์ สามช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็
สามนมสด
นมสดประมาณหนึ่งเซนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง ไข่ขาว
แล้วก็สี่ไข่ขาวห้าฟองไข่แดงสามฟองครับ
ห้าฟองไข่แดงสามฟอง แล้วก็
กลิ่นวานิลา
น้ำตาล
ผงโกโก้ครีมออฟทาท่า
แล้วก็เนยครับ
เนย
แค่นี้
ต่อไปอุปกรณ์ในการทำนะครับ มีมีไม้พาย มีตะกร้อ แล้วก็มีช้อนตวงครับ
ถ้วยใส่ซูเฟ่ครับ
หม้อ ตาชั่ง ต่อไปวิธีการทำขั้นแรกนะครับ
ขั้นตอนแรกครับให้แบ่งเนย เออแบ่งเนยออกมา ตอนแรกนะครับ ก็นำเนยทาในถ้วยใส่ชูเฟ่ครับ เอาใช้กระดาษทิชชู่ปะ แล้วก็ทาบางๆ
โอเค มึงนี่โหดสัตว์
ข้างล่างด้วยวะ
อืม
มึงพูดดังๆก็ได้รู้ต้องอัดแปลเสียงใหม่อยู่ดี
อ่า นี่นะครับ หลังจากที่ทาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะโรยด้วยน้ำตาลทรายนะครับ
เสร็จเร็วจังวะ
อ้าวมีอีกสองถ้วยอ่ะ ห้องมึงตาย
เอาถ้วยให้ถ้วยหนึ่งเร็ว เอาถ้วยถ้วยหนึ่งเร็ว
อะไรเดี๋ยวมึงก็เทใส่ถ้วยต่อไปดิ
ๆ เออ
ใช่ป่ะ
อืม
แม่งทำเหมือนฉลาด
อ่ะเอามา
ก็จะทำให้ภาพมันชัดกดใช่ป่ะ
มันกูทาทั่วยังวะ
ไม่นี่
เฮ้ยกูออโต้แล้วอ่ะ
กูเปลี่ยนเป็นแมนนวลแล้ว
กดดิ
ต้องปรับข้างหน้าเอง
ไม่ใช่ปรับอันนั้นอีกอันอันข้างหน้าอีกอันนึงอันเนี้ยมุมเนี้ยมุมเนี้ย
มันไม่มันไม่ชัดอะ ตรงนี้เหรอ
อืม
กูทาทั่วยังวะเมื่อกี้นั้นอะ
ไม่ต้องหลังจากที่ทาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เป็นเหมือนถ้วยที่เคลือบด้วยน้ำตาลนะครับดูแล้วก็หอมอร่อยดี ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผสมแป้ง น้ำตาลทรายแล้วก็โกโก้เข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดนะครับ อย่าอย่าอย่าใส่นะ
จากนั้นเราก็ตีให้เข้ากันด้วยตะกร้อนะครับ
แม่งตีอย่างยากอ่ะ
กูขอตี
แม่งตื้นเกินนะสัสทำไมแม่งไม่เหมือนในรูปวะ
มันก็เหมือน
แม่งคนละสีเลยอ่ะ
ไม่น่า พอคนเข้ากันแล้วก็นำไปตั้งเตา
กูน่าจะใช้อันเล็กกว่า
อ๋ออีกนานเปล่า
ไม่ครับ
อะไรนะ ถามว่าอะไรนะ
นานไหม คนไปเรื่อยเรา
กูก็เมื่อยนะมึงเข้าใจไหม
พร้อมยังมามาก็ได้กูจะคน
กูก็เมื่อยนะ กลิ่นแก๊ส
ไม่ต้องละลายก็ได้นะนั่นจริง
ไปแล้วก็ใส่ครีมออฟทาท่าลงไปนะครับ
นี่ดิ
จากนั้นตีไข่ขาวให้ฟูครับ
ตีหน่อย ตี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 
นี่คือครีมมะพร้าว
มันเหนียวออก
ดูดิ
มาตีเอง
ก่อนถือกล้องให้หน่อย
ตียังไงวะ
โอ้ยเอานี้ไปตีไป
ตียังไงวะ ทิ้งไว้ก่อนจีนแป๊บเดียว
จริงครับกูอยากได้อันนั้นมากเลย
กูอยากกูอยากให้มึงใช้อันนั้น
ต้องมาใช้เอง ฮะ
เฮ้ย
ก็ตีให้ฟูเลย
เฮ้ยมึงต้องผสมไข่แดง
อะไร อ่ะหนึ่งสองสาม
หลังจากที่คนจนได้ที่แล้วนะครับ เราก็ทำการตักใส่ถ้วยที่เราได้ทาเนยและน้ำตาลไว้แต่แรกนะครับ
ตักน้ำซุปเลย
แม่งทำหกอีก
น่ากิน
พอยัง
โดยที่กะปริมาณให้ไม่เกินไม่เต็มถ้วยนะครับ เพราะเนื่องจากเวลาเราอบแล้ว
อีกหน่อย
มันจะฟูนะครับ
กูรู้มันฟูพออีกหน่อย พอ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 
เฮ้ยก็ทุกทีโกมี่ใส่เยอะกว่านี้ไม่ใช่
จากนั้นเราก็เคาะถ้วยให้มัน
อันนี้ไม่ใช่โก
ให้เท่าให้หน้าเรียบนะครับ
มันต้องคอยเป็นจังหวะตึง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 
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เรียบแล้วครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง ทำไมกูโฟกัสไม่ได้
มึงตักออโต้อยู่อะ
กูขอโทษคือกูรู้แล้วกูจะลองปรับว่าแมนนวลมันจะทำได้ไหม
กูเปลี่ยนเปลี่ยนใจใหม่ได้ไม่ถึงสี่แน่เลย
ก็บอกแล้วว่าไม่ได้ถูก
ครึ่งเดียวพอ
โกมี่ทำตั้งหกถ้วย
ใส่อะไรเท่าไหร่คือ
ก็หกคนละสูตรไง
สองถ้วยเลยทีเดียวนี่
สองถ้วยแล้ว
ได้อีกช้อนของช้อน
พอพอ มีอย่างเดียวที่มันไม่สุกก็คือไข่ขาว เอาไว้กินต้นทุนดีกว่า
อือฮึ
อือฮึ นี่ไง
<laughs> กินแม้กระทั่งขี้เล็บ
ที่เล็บบ้าอะไรแกะออกมาอยู่
แม่งลงไส้กรอกกันเนี่ย
ประมาณสี่ถ้วยพอดีอะ
คัสแสดอ่ะ
ขอตัดรอบหนึ่ง
กูต้องมานั่งซูมปรับโฟกัส
และหิวและ
เขาเรียกตั้งนานแล้วเพิ่งจะหิว
อะไรวะเนี่ย ร้อยแล้ว
นะถ้าเกิดกูกดถ่ายรูปมันจะถ่ายวิดีโอไปด้วยปะ
อ่ะ
เขียนได้ไหม
อืม มา
น้ำตาลยังไม่ละลายเลยมึงไม่ใช่
เขี่ยลงให้หน่อยดิ อืม โอเคจัดการมาช้อนมา
เสร็จยังจ้า
บนช้อนอะเต็ม
กูโฟกัสแหวนรุ่นมึงดีกว่า
อย่าถ่ายเล่นดิ
ตัดขอบตัดขอบ
กูไม่ได้ถ่ายเล่นนะกูเมื่อย
อ่ะ
เสร็จยังจ้า โครม
ไม่เสร็จก็ต้องเสร็จแล้วล่ะ
แม่งมีขี้จิงจกวางเต็มโต๊ะเลยเฮีย
จากนั้น เริ่มยัง
กูก็ยังไม่ยังไม่ได้หยุดอ่ะ
เริ่มยังเริ่มยัง
เริ่มหาอะไร
เอ้ยไม่ใช่ไอเออถ่านร้อน
หลังจากเราจัดเรียงใส่ถาดเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะเอาเข้าเตาอบ
สังเกตดูถาดแรกนะครับถาดแรกอันนี้จะเยอะมากครับมันจะลดลงมาเรื่อยๆครับ
มึงมึงอย่าบังกล้องกูนะ
ค่อยวางครับ
หานี่ หาลาก
นี่นะครับคือซูเฟ่หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับฟูมากเลยครับสวยงาม
นี่หยิบกล้องไม่ทันเริ่มเหี่ยว